สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ มาทานข้าวกับแฟนนะคะ มาทานข้าวร้านอาหารญี่ปุ่นค่ะ
うん、うまっ。
บอกอร่อย มีอะไรเนี่ย
うん、うまっ。
มาดื่มนะคะ มาดื่มมาดินเนอร์กับผัวนะคะ ทุกท่านค่ะ มาร้านซาซูมิเด้อหมู่เจ้ามากินนำกันเด้อ สั่งอะไรไปบ้างเนาะค่ะ
食べてよ。一個。
ไก่ทอดคาราแงะ ถ้าภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกคาราแงะนะคะ ไก่ทอดนะคะ ไก่ทอดชุบแป้ง
あ、すごいね。
โอ้ย อะไรมาอีกแล้ว อะไรมาอีกแล้วอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยไม่อร่อย
มาอีกแล้วนะคะ มาอีกแล้วกับข้าวสาวญี่ปุ่นนะคะ
すごいね。
สาวญี่ปุ่นนะคะ ทุกท่านค่ะ มาทานข้าวกับผัวนะคะ ทุกท่านค่ะ มาทานอาหารญี่ปุ่นนะคะ ทุกท่านค่ะ อีหยังมันนี่ฮะ อีหยังอยู่ในกล่องคะ
はい。
ใช่นี่ไง เขาบริการดีนะคะ
これ、何
น่ารัก น่ารัก
入り酒、お酒。
こちらのイカとかマグロとか。
ああ、そうなの。へえ、面白いですね。
<laughs> อร่อย อร่อย
はい。
อร่อยครับ อร่อยครับยูเต้
อร่อยปะ
อร่อยค่ะ
あ、อร่อย
อร่อยครับ
อร่อยค่ะอืม
มาทานด้วยกันนะคะ
อืม
ทุกท่านค่ะ
うん。
วันเสาร์นะคะ ออกมาทานข้าวกับ พัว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 ผัว <laughs> โอ้โห
これ見てよ、これ、ほらほらほら。
<laughs> มาทานร้านซาซูมินะคะ ก็มีน้ำมะตูมนะคะ มาสองคนนะคะทุกท่านค่ะ ไม่ใช่ไม่ได้ชวนลูกมานะ
うん。うまっ。うまいうまいうまい。
ชวนเขามานะ เขาบอกว่า มัน
うん。
ไม่ ก็ลูกก็บอกว่าหนาวหนูไม่ไป
うん。
เพราะว่าวันนี้หิมะตกนะคะทุกท่านค่ะ เพราะว่าเดินมากับแฟนนะคะทุกท่าน แม่จะไปทาน ซาซิมิกับพ่อลูกไปด้วยไหม
うん。
ชวนเขาดูนะคะ เขาบอกว่าหนาวไม่ไปขอทานอยู่บ้าน มิยาก็เลยทำกับข้าวให้ลูก
うん。
ทานที่บ้านนะคะ ก็เลยออกมากับแฟนสองคนนะคะทุกท่านค่ะ เพราะว่าเป็นวันหยุด มิยาก็หยุดพรุ่งนี้ด้วยนะคะ สาวก็มอง <laughs> คุยภาษาไทยสาวในร้านก็มองใหญ่เลย <laughs> ได้จะไม่ได้เสีย ได้อยู่ได้เสีย
うん。
เป็นห่วง <laughs> รีบวิ่งมาเลย <laughs> เอ้ยเนาะอีหนูคุยถ่ายวิดีโอนึกว่าคุยกับเขาก็วิ่งมาหานะคะทุกท่านค่ะ ก็มาทานด้วยกันนะคะ ทุกท่านค่ะ ก็มีอีกเยอะนะคะ สั่งเป็นเซตมานะคะ ทุกท่านค่ะ ก็จะมีมาเรื่อยๆเนาะ ทานด้วยกันนะคะ ซาซูมิปลาดิบเมืองปลาดิบค่ะ เดี๋ยวจะลองทานดูนะคะ ว่าจะอร่อยไหมดูนะคะ นี่ก็ของมิญ่านะคะปลาดิบปลาดิบปลาดิบนะคะท่านคะนี่ก็ปลาดิบปลาดิบปลาดิบนะคะทานอะไรดีเนาะนี่มังโลดีมังโลมังโลนะคะมังโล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 กินซอสกินซอสนะคะอืมอร่อย
うまい。はい。
อืม
あ、そこ置いといてもらって。うん。
อร่อยไหม
うん。はい。
อืมอร่อยこんなไทยないよ。日本しかないよ。ผัวบอกว่าอร่อยนะคะเมียก็ทานไปคุยกับผัวไปนะคะท่านค่ะ กินไปเราก็ผัวไปเมื่อเจอถ่ายตัวเองไม่ได้นะคะท่านค่ะก็ดูผัวไปก่อนนะคะ <laughs> ดื่มน้ำมะตูม อร่อยไหม
見てこれ、この断面。
อืม อืม <laughs> แกไม่ค่อยชอบกินที่ว่าของทอดที่มีน้ำมันนะทุกท่านค่ะอันเพิ่นพิถีพิถันแม่มุ้ยเจ้าอีหลีเป็นคนพิถีพิถันอีหลีผัวก่อยค่อยจะกินหมึกแล้วนะคะปลาหมึกมาเด้อไอ้สังเวียนมากินน้ำกันเด้ออืม
うまっ。
อืมอร่อย
Good.
อืมอืมพอเซียวบอกว่าอร่อยอืม
Everything alright.
อืมไม่จริงอร่อย
Everything alright.
อืม
うん。
very good
うん。
น้ำมะตูม
生トン。
เบียร์
生トンビア。
อืมเข้ากันขนาดเลยอืมแซ่บๆอีหลีมาทานด้วยกันนะทุกท่านคะก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ มาทานข้าวข้างนอกนะคะ ยังไม่จบนะคะทุกท่านค่ะก็จะทานไปเรื่อยๆเนาะก็จะเอาคลิปสั้นๆมาฝากเนาะสำหรับคืนนี้ก็ขอให้นอนหลับฝันดี แล้วก็สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีครับฝา
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตหน่อยเด้อ
สวัสดีค่ะ
<laughs>